จ่าย จ่ายหมดครับจ่ายหมดครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ใช่เงินผมครับผมจ่ายหมดไม่เป็นไร
ว่าไงถ้าเงินหมดน่ะยืมเฮียได้นะ
หงายเลยจับหมด5ชน8แต้ม8แต้ม8แต้ม2
เป็นไงรถวันนี้เฮงไหม
เฮงกับผีอะไรล่ะ โดนกินซะจนจะหมดตัวอยู่แล้ว
หมดตัวซะเมื่อไหร่ล่ะ ถ้าอยากได้เพิ่มน่ะบอกเฮียคำเดียว
ไม่กลับบ้านดีกว่า สงสัยวันนี้ดวงจะไม่ค่อยดี
ก็ดีเหมือนกันนะโรส เล่นแล้วรู้จักพอรู้จักพอๆซะบ้าง มีเมื่อไหร่ค่อยมาเล่นกันใหม่อย่างนี้นะอยู่กันไปยาวๆ เฮ้ยจอย เอาเครื่องดื่มมาให้คุณโรสหน่อย
เจ้าบอดอีกแล้ว จ่ายหมดจ่าย ไม่เป็นไร จ่าย ครับจ่ายหมดครับจ่ายหมดครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ใช่เงินผมครับผมจ่ายหมดไม่เป็นไร
ว่าไงถ้าเงินหมดน่ะยืมเฮียได้นะ
เชิญเชิญเชิญเลย
แทงหมดนี่เลย
โอ้เจ๊ แน่ใจเลยว่าจะแทงหมดนี่
เรื่องของฉัน และอย่างเนี้ยนะ จะเรียกฉันว่าอะไรก็ได้แต่อย่าไปเรียกว่าเจ๊เข้าใจป่ะ
แบ่งครึ่งหนึ่งไหมโรส
หมดนี่แหละ ให้มันรู้แล้วรู้รอบไปเลย
ตามใจนะโรส
ลุ้นเลย